สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอถามคำถามหน่อยมีแฟนหรือยังคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่เกดนะคะ แล้วก็น้องธันวาแล้วก็
นักกะลีค่ะ
โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาก่อนนอนนะคะ เดี๋ยวเราจะวีดีโอคอลโทรหาพี่ใหม่จังนะคะ โอเคไหมคะเกลลี่
ใช่แล้วค่ะ
เนื่องจากว่าเราไม่ได้เจอกันจันทร์อังคารพุธพฤหัสวันนี้เนาะโอเค เดี๋ยวเรามาวีดีโอคอลหากันเลยค่ะ เราจะมาดูกันว่าใหม่จังกำลังทำอะไรอยู่นะคะ ตอนนี้เราไม่ได้บอกพี่ใหม่นะคะ ว่าเราจะโทรหาเขานะคะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มโทรกันเลย นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวแม่เกดจะโทรไลน์หาพี่ใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มโทรกันเลย นี่ ดูซิว่าพี่ใหม่จะรับหรือเปล่านะคะ รับหรือเปล่าน้องเกลว่ารับไหม เฮ้ย รับแล้ว
ฮัลโหล
สวัสดีฮัลโหล
แม่สุดอะ
ฮะทำอะไรอ่ะ
มาจะกินขนม
อ๋อจะกินขนม ไปไหนมาคะพี่ใหม่
ไปแอวมา
ไปแอวภาษาเหนือนะคะ ภาษาไทยก็ไปเที่ยวนะคะ นี่วันนี้วีดีโอคอลนะคะ แล้วก็ถ่ายคลิปให้น้องๆได้ดูด้วยนี่
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน
<laughs> ทักทายก่อนทักทาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่นะคะ เมื่อกี้โทรหาเฟซพี่ใหม่ไม่รับสายเลยนะคะ แล้วก็เลยมาโทรไลน์นะคะ เพราะว่าแม่เกดมีไลน์ส่วนตัวของพี่ใหม่อยู่นะคะ นี่นะคะ ตอนนี้พี่ใหม่จังกำลังกินขนมอย่างอร่อยนะคะ ก็น้ำหนักก็เลยแม่เกดไปแล้วนะคะทุกคนตอนนี้
ไม่ไหวนะ
<laughs> นี่นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ทักทายพี่ใหม่จังเป็นที่เรียบร้อยเป็นว่าพี่ใหม่รับโทรศัพท์นะคะ ก็คือรับในไลน์นั่นเอง แต่ว่าไม่ได้รับในข้อความใน Facebook นะคะ ถ้าเกิดแฟนคลับคนไหนนะคะ โทรหาพี่ใหม่ทางแชทนะคะ ทาง Facebook เนาะ ข้อความ message เนี่ยก็อาจจะไม่รับก็ได้ใช่ไหมพี่ใหม่ พี่ใหม่ขี้เกียจรับใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พี่ใหม่ส่วนใหญ่ก็จะรับทางไลน์มากกว่านะคะ
เล่นไลน์เป็นหลักค่ะ
อ๋อเล่นไลน์เป็นหลักนะคะ ขอถามคำถามหน่อยมีแฟนหรือยังคะ
ยังไม่มีค่ะไปแล้วค่ะทุกคนจบคลิปไปนะคะ
อ๋อยังไม่มี <laughs> โอเคค่ะพี่ใหม่ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ พี่ใหม่จังก็รับสายของเราด้วยนะคะ ก็วีดีโอคอลคุยกันก็มาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูแล้วนะคะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้
ใช่แล้วค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามกด Subscribe ด้วยค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเราสองคนด้วยนะคะ จะได้แจ้งเตือนทุกคนเวลาลงคลิปใหม่ๆนั่นเองค่ะ
คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย